สวัสดีเชิญนั่ง
ขอบพระคุณเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ขอความสุข ความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชน พุทธบริษัททั้งหลาย เรามาอยู่วัด เรามาเพื่อ ศึกษาเรียนรู้ สิ่งที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ที่เรามาศึกษาเรียนรู้ แล้วนำไปใช้ในชีวิตเนี่ย เราเรียนรู้อะไร เรียนรู้แล้วจะเกิดผลกับเราจริงไหม อันนี้เป็นเรื่องที่เราควรแก่การได้มาถามตัวเอง ที่เรียนรู้เนี่ย เรียนรู้เพื่อให้เกิด สิ่งที่มันช่วยให้เราเนี่ยอยู่อย่างผู้ที่ประเสริฐได้ ประเสริฐมันอยู่ที่ไหน อยู่ที่ชีวิตเราเนี่ย เข้าใจเรื่องต่างๆจนเราเองไม่ต้องมาต้องพบกับคำว่าทุกข์ยากและเดือดร้อน ทำอย่างไรที่เราจะเข้าใจ ในเรื่องต่างๆ จนก่อให้เกิด สิ่งดีงามกับเราคือเราอยู่อย่างผู้ประเสริฐ เราอยู่อย่างผู้ที่ไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อนไม่อึดอัด ทำไมเราจึงอยู่อย่างผู้ประเสริฐไม่ได้ เพราะเรามักจะเข้าใจเท่าที่เราเข้าใจ รู้เท่าที่เรารู้ นั้นเราจึงมาศึกษาธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ย เราเพื่อจะได้เราเนี่ยเอาไป ใช้ให้เกิดความรู้ความเข้าใจ แล้วอยู่อย่างผู้ประเสริฐ นั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในใจของพวกเราทั้งหมด ต้องเข้าใจว่าเราเนี่ยเป็นผู้หนึ่ง ที่ต้องได้คำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วมาปรับเราให้อยู่อย่างผู้ที่ประเสริฐให้ได้ นั้นการปรับเราให้อยู่อย่างผู้ประเสริฐให้ได้นี่ต้องรู้อย่างน้อย10 เรื่อง ภาษาพระว่าสัญญาที่จะต้องเอาไปไว้ในฐานะ เข้าใจสิ่งทั้งหลายอย่างถูกต้องและเหมาะสม เราเกิดเงื่อนไขเกิดความลำบากในชีวิตของเราเนี่ยเพราะเราไม่มีสัญญาแบบนี้ เราอาจจะมีสัญญาที่ไปกู้หนี้ยืมสินเขา ยิ่งกู้เท่าไหร่ยิ่งทุกข์เท่านั้นยิ่งกู้เท่าไหร่ลำบากเท่านั้น ปัจจุบันเขาก็พยายามที่จะ กระตุ้นเรา ให้เราต้องขยันต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้เขาก็เลยให้เรา มีพันธกรณีกัน เช่นต้องกู้ทุกเรื่องอะซื้อรถต้องกู้ซื้อบ้านต้องกู้ ตอนนี้มีแฟนก็ต้องกู้แล้วมั้ง เพราะว่ามีระบบที่เกิดขึ้นในสังคมเรานี่แปลกๆมากขึ้น นั่นก็คือเรื่องของการ กู้เรียนหนังสือ เรียนจบเสร็จแล้วนี่ติดหนี้ มหาศาลเลย ดังนั้นใครแต่งงานกันในยุคนี้เนี่ยเขาเรียกว่าไม่ได้เอาสินสอดที่เป็นแหวนเป็นทองมามั่นกันหรอก เขาเอาหนี้มามั่นกัน สัญญาแบบนี้เนี่ยเป็นสัญญา ที่ก่อให้เกิดทุกข์ แต่ลองเข้าใจหรือลองรู้ดูอย่างพระพุทธเจ้ารู้สิพระพุทธเจ้าบอกว่า ชีวิตเราน่าจะมี สิ่งที่เอามาตริตรองทบทวนอยู่เสมอ เรียกว่าสัญญา10ประการที่หนึ่งคืออนิจจสัญญา กำหนดรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นปรุงแต่งในรูปของสังขารเนี่ย ไม่มีอะไรเที่ยงเลย ไม่มีอะไรจียังยั่งยืนเลย กันมองเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงด้วยความไม่เที่ยงไว้บ้าง มีอะไรเกิดขึ้นปรากฏกับเราก็เอา ธรรมะที่พระเจ้าตรัสรู้ว่ามันไม่เที่ยงนะ นั้นความไม่เที่ยงเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่เราต้องเอามากำหนดหมายไว้กับเราเสมอ ถ้าไม่กำหนดไว้จิตเราพร้อมที่จะไปเห็นทุกอย่างตามที่เราต้องการเราทุกข์ นั้นพอเห็นว่ามันไม่เที่ยง เกิดเท่าไรตายเกลี้ยงไม่เหลือหรอนี่ ความทุกข์เราก็ผ่อนคลายลง ไม่มีอะไรสักอย่างเดียวตั้งแต่เราเกิดจนถึงวันนี้ที่มัน เป็นอย่างที่เราต้องการ มันไม่เที่ยงเป็นคุณสมบัติ ที่เราจะต้องเข้าไปศึกษาเข้าไปเรียนรู้อย่าง ผู้ที่ มีชีวิตอยู่ร่วมกับสิ่งนั้น อย่าพยายามที่ขัดแย้งโดยการที่คิดว่ามันต้องเป็นอย่างที่เราต้องการ ความไม่เที่ยงก็เกิด ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยเขาพยายามที่จะ สอนเราให้เข้าใจคำว่าไม่เที่ยง แต่เรานี่ก็ยอดจริงๆพยายามฝืนความเข้าใจนั้นจนเรามาเป็นผู้ปวดหัว มาทุกข์ มาน้อยใจ มารำคาญ ทั้งที่รู้ว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่เที่ยง แต่ไม่พยายามเติมความเข้าใจตรงนี้ให้เป็นคุณสมบัติพิเศษ หลวงพ่อปัญญาท่านสอนเรา ให้รู้ถึงความไม่เที่ยงว่ามีอะไรบ้าง ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย มีอะไรเกิดขึ้นวันนี้เป็นของข้าวันหน้าไม่แน่ พอมันเปลี่ยนแปลงจริงๆก็บอกกับตัวเองว่ากูว่าแล้ว จะได้มีภูมิปัญญาคุ้มครองตัวเองเมื่อไม่ทุกข์เราก็เป็นผู้ประเสริฐ เราก็กลายเป็นคนที่มีคุณค่ามีชีวิตอยู่อย่างเข้าใจชีวิต ประการที่สองนี่ อนัตตา คือว่าเรานี่ต้องรู้ว่าสิ่งทั้งปวงมันเป็นเพียงปรากฏการณ์ หาความเป็นตัวตนแท้จริงไม่ได้ ไม่ต้องดูอื่นไกลหรอกเพียงแค่ตัวเราเนี่ยเกิดมาเขาเรียกทารก อยู่ต่อมาเขาเรียกว่าเด็กหญิงเด็กชาย เลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนขณะวันนี้เนี่ยทุกคนคงรู้แล้วนะว่าตัวเองเนี่ย เปลี่ยนทิ้งมาเรื่อยๆหาตัวตนไม่ได้เลย หาทารกไม่ได้แล้วหาเด็กไม่ได้แล้ว ยังเหลือ ที่เราเป็นอยู่ขณะนี้ พอไปเจอหลานเขาเรียกคุณยายอย่าโมโหเขา บางคนพอเพื่อนเรียกให้เกิดความจริงขึ้นมามึงมากไป นั้นเราต้องบอกตัวเองว่าไม่มีตัวตนที่แท้จริง เพียงแต่สมมุติเรียกกันเท่านั้น คุณน้าคุณลุงคุณป้าคุณอา ไปเรื่อยๆนะท่านนะ ยินดีนักหนาเวลาใครให้พรว่าอายุยืนยืนนะ แต่พอเขาเรียกว่าคุณปู่ตกใจ แล้วต้องการอายุยืนไปทำไมเรา ยืนเพื่อที่จะไปพบความจริงไปเรื่อยๆจนที่สุด เราเองเนี่ยเกือบรู้ตัวเองแล้วว่าไม่มีตัวตนจริงๆเลย หาตัวตนไม่ได้เลย แต่ว่าเราก็พยายามฝืน พยายามสร้างเงื่อนไขว่านี่แหละเป็นของกู เป็นสิ่งที่กูดูแลมา ความเป็นตัวตนเกิดขึ้นที่ไหนที่นั้นเป็นทุกข์ ที่นั้นไม่ประเสริฐ ที่นั้นเป็นที่ให้เกิดปัญหาอยู่ตลอดเวลา งั้นเราจะต้องเข้าใจความไม่มีตัวตนไว้มากแล้วก็จะเป็นประโยชน์ แล้วน่าขอบคุณความไม่มีตัวตน ถ้าไม่มีสิ่งนี้ไว้เราได้พึ่งอาศัยอยู่ กินข้าวเข้าไปในปากเสร็จแล้วมันลงไปอยู่เป็นก้อนเลยมันไม่เปลี่ยนแปลงอ่ะ ข้าวก็ยังเป็นข้าวผักก็ยังเป็นผักคงจะงอกขึ้นมา ขอบใจที่มันไม่มีตัวตนมันย่อยสลาย อันไหนที่จะไปเสริมเติมแต่งให้เกิดเป็นเลือดเกิดเป็นน้ำเหลืองเกิดโอ้มันแต่งได้ดีมากๆเลย อันไหนไม่ต้องการมันก็จัดการไปสู่ที่มันควรไป เพราะมันไม่มีตัวตน ลมหายใจเข้าหายใจออกเราเรียกว่าลมแต่หาตัวตนมันที่ไหน หรือว่าจิตใจของเราที่เคยตกอกตกใจเคยอะไรมาถ้ามันมีตัวตนตกใจกันทุกวันเลยยุ่งขนาดไหน เพราะมันไม่มีตัวตนมันก็คลายไปไม่มีอะไรเราต้องปวดหัว หรือเกิดมาเนี่ยเราเป็นปกติเหมือนกันทุกคนหาความรู้ติดตัวมาจากเรื่องไม่ได้ แต่ที่เราเป็นได้อยู่ขณะนี้เพราะว่ามันไม่มีตัวตนจึงเติมเรื่องภาษาไทยเข้าไปได้เติมภาษาอังกฤษเข้าไปได้เติมภาษาจีนเข้าไปได้ แต่พอเข้าไปแล้วมันก็ยอดอีกอ่ะ เพราะไม่มีตัวตนกูก็ลืมได้จนหมดเกลี้ยงเหมือนกันเหรอ คืนเจ้าของก่อนตาย บางคนก็บอกเรียนไปทำไม ตายไปก็ลืมหมดนะ ไม่ทันตายอ่ะ เพราะมันไม่มีตัวตน อ้าวเรามีชีวิตอยู่กันในครอบครัว บางวันเราเข้าใจบางวันเราไม่เข้าใจปวดหัวเครียดเกลียดกัน เพราะมันไม่มีตัวตนมันคลายจนสิ่งนั้นมันหายไป เราจึงยังมีโอกาสได้ยิ้มแย้มแจ่มใส แต่อย่าลืมอีกยิ้มแย้มแจ่มใสนั้นมันก็วันหนึ่งมันบอกไม่ให้ยิ้ม คอยมึงหน้าหิกหน้างอ เพราะมันไม่มีตัวตน ฉะนั้นเราจึงเข้าใจในสิ่งนี้ว่าเป็นโอกาสทองของเรา เราจะเอาชีวิตไปอยู่กับความไม่มีตัวตนแบบให้ตัวเองเป็นทุกข์ก็ได้ ไม่มีตัวตนแบบตัวเองไม่ต้องทุกข์ก็ได้ เรามีศาสนาไว้เพื่อต้องการฝึกเราให้เป็นคนไม่มีตัวตนที่ไม่ต้องทุกข์ อย่าเอามาทุกข์อย่าเอามาให้เดือดร้อน ประการที่สามนี่อสุภสัญญา เพื่อคลาย ให้รู้สึกว่าอนิจจังก็รู้สึกว่าเรายังไม่ค่อยมั่นใจ พอมาอนัตตาเราก็รู้สึกว่ามันน่าห่วงนิดๆนะ นั้นพอมาถึงอสุภสัญญา ให้คิดคำหนึ่งอยู่ตลอดเวลาว่าไม่มีตรงไหนไม่มีที่ไหนเลยที่สวยที่งาม มีอะไรบ้างที่สวยที่งามที่น่าจะเอาไว้กับเราตลอดไปมันไม่มี แต่มันเป็นมายาที่เกิดขึ้นมาจากเรื่อง ของการดูแล แต่ว่าโดยสภาพจริงแล้วมันไม่มีงามเลย ถ้าลองดูที่ว่าอะไรออกมาจากร่างกายของเราตรงไหนน่ารักบ้าง ออกมาทางตาเป็นขี้ตา โอ้ยนั่งกินข้าวเห็นคนนั่งอยู่ต่อหน้ามีขี้ตาอยู่สองก้อนเลย ลองนึกดูกินไม่ค่อยลง ออกมาทางหูเป็นขี้หู ลอง สำลีแหย่เข้าไปออกมา สวยงามเหมือนน้ำผึ้งเลยวะ ออกมาทางปากเป็นน้ำลาย โอ้ยท่านลองพ่นลงบ้วนลงไปในมือแล้วก็ดูดกินเข้าไปอีกทีลองดูเถอะ มันน่ารังเกียจขนาดไหนข้าวเนี่ยถ้า อยู่ในชามนะท่านนะ ไม่เป็นไรดูแล้วน่ากินนะ แต่พอกินเข้าไปตักใส่ปากไม่ต้องเคี้ยวก่อนก็ได้แล้วก็คายออกมาแล้วตักใส่ใหม่เอาไหมล่ะ แล้วถ้าเคี้ยวเข้าไปสักสามคำนะต้องมันสกปรกจริงๆเลยอ่ะ นั้นเราไม่ค่อยเอามาดูไม่ค่อยเอามาแล จะไปซื้อร้านไหนโต๊ะหนึ่ง 5,000 โต๊ะ 10,000 20,000 เท่าไรก็ตามลอง กินเข้าไปแล้วก็เคี้ยวเคี้ยวแล้วคายออกมา คายที่อื่นไม่ดีก็ใส่ในชามที่คิดว่าเคยอร่อยแหละ ลองดูไม่น่ารักตรงไหนเลยอ่ะ ออกทางจมูกเป็นน้ำมูก นั่งกินข้าวไปแล้วก็ เป็นหวัด <laughs> น้ำมูกไหล พอจะตักข้าวกินใส่ปากที <laughs> แล้วท่านลองดูสิว่า มันน่ารักน่าหวงแหนกันตรงไหนนักหนา ออกมาทางกายเนี่ยก็เป็นเหือใคร จนเราเรียกว่าขี้ใคร ถามอีกว่าขี้ใคร เพราะมันรังเกียจไม่อยากจะเอาเป็นของกู กลิ่นตัวก็เหมือนกันท่าน มันเกิดขึ้นทั้งเราไม่อยากให้มันเกิดแต่มันเกิด บางคนเนี่ยโอ้ยเดินผ่านชุบ บารมีสูงมากห่างทันที ไม่ห่างไม่ไหว โอ้ยครั้งหนึ่งอาจารย์เฉลิมไปเล่าให้ฟัง ว่าเพื่อนที่เรียนหนังสือด้วยกัน แกกลิ่นตัวแรงแกรู้ตัว แกเลยไปนั่งอยู่มุมห้องห่างจากเพื่อนไปตั้ง 3-4 โต๊ะ เพื่อนก็มองทำไมแกชอบไปนั่งมุมนั้น หรือว่าพวกเราไม่เรียบร้อยหรืออะไรก็พยายามที่ไปตีสนิท ใครเข้าไปต้องพาหะกลับทุกคนเลย เลยรู้กันอย่างชัดเจนว่าอ๋อ กลิ่นตัวท่านแรง พอถึงวันเกิดเพื่อนก็ปรึกษากันว่า เอาอย่างนี้เถอะ เราซื้อสารส้ม คิดดูว่าพระเณรตั้ง 18-19 รูปลงหุ้นไปซื้อสารส้ม ตั้ง5 กิโล ซื้อมาเป็นของฝัน พอเอาไปให้เสร็จแล้ว พระรูปนี้หายไปเลย ต่างคนก็ต่างมาปรารภเนี่ยเพราะพวกเราแท้ๆเลยทำให้เพื่อนไม่ได้เรียนหนังสือ หายไป 3-4 วันกลับมา มาถึงโผล่ที่หน้าห้องจับไมค์พูดทันทีขอบคุณเพื่อนๆทำไมเพื่อนจึงรู้ว่าบ้านผมลำบากขนาดนั้น แม่ไปตักน้ำที่สระ มาแล้วมันขุ่นเกลอะเลย ผมเลยเอาสารส้มของท่านเนี่ยไปให้แม่ โอ้ย โอ้ยตกลงว่าแก้ยังไม่ตก แล้วยังเป็นปัญหาถึงปัจจุบันนะบอกอะไรก็ได้นะคนเนี่ยแต่ไปบอกว่ามีกลิ่นตัวนี่มันรู้สึก เขาไม่พอใจ เอาสารส้มไปให้เขาก็ไปคิดนึกว่าพาไปให้แม่อีก นั้นไม่มีตรงไหนที่น่ารัก ปรากฏภาพของคำว่าอสุภสัญญาไว้บ้าง แล้วท่านก็จะรู้ว่าโอ้จริงๆชีวิตเป็นอย่างนี้ อ้าวพอออกมาจากทาง ทวารหนักก็เป็นอุจจาระท่านลองดูบางคนรังเกียจอุจจาระตัวเองถึงขนาดว่า เอา เครื่องดับกลิ่นไปแขวนไว้ที่ นั่งเนาะเพื่อไม่ให้กลิ่นมันขึ้นมา อะไรนักหนาเรา ต้องทำแบบหลวงพ่อพุทธทาสอ่ะ ท่านไปดู ท่านจะเอาดาษทิชชู่เนี่ยเพื่อตรวจสอบว่าอุจจาระตอนนี้เป็นยังไง ท่านไม่ต้องให้หมอโรงพยาบาลว่าถ่ายอุจจาระใส่กระปุกไปเขาตรวจไม่ต้องท่านตรวจเอง เช็ดปั๊บแล้วก็มาดู โอ้ยสีวันนี้ถ้าฉันกล้วยสีออกมาอย่างไรฉันไรสีมาอย่างไรกลิ่นเป็นอย่างไร เพื่อจะได้แก้ไขในการนำข้าวอ่ะ อันนี้ของเราอะไรก็ไม่รู้นำเข้าไปนำเข้าไปออกมากูวิ่งหนีก่อนเลยไม่เกี่ยว แล้วท่านประหยัดที่สุด แต่ทิชชู่เช็ดเสร็จท่านพับอีกนะ พับแล้วก็เช็ดต่อ ของเรานี่โอ้ดึงมา ซับนิดเดียวทิ้งเลย อันนี้ไม่ใช่ฉันไปเห็นนะ อาจารย์สิงห์ทองเล่าให้ฟัง ทำให้เราเกิดความคิดประหยัดขึ้นมานะท่าน นี่พวกเราแค่เช็ดปากเนี่ยฉันดูนะปั๊บดำม้วนปั๊บเช็ดนิดเดียวทิ้งเลย ต่อไปเอาใหม่ได้ไหม ขณะหลวงพ่อพุทธทาสนี่เช็ดก้นอย่างพับแล้วพับอีกอ่ะ อันของเราเช็ดด้านนี้พับเสียแล้วก็เช็ดอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งจะได้ไหมล่ะ ถ้ามันเป็นเปลาะเนี่ยถ้าใครใช้เกิน3เปลาะเมื่อไหร่ฉันถือว่าเป็นผู้ทำลายธรรมชาติ มาชวนพระเณรให้ประหยัดว่าอย่าให้เกิน3เปลาะ เราเองก็พยายามที่จะไม่เกิน1แผ่น ฝึกให้ตัวเองรู้จักใช้สิ่งที่ต้องใช้อย่างประหยัด แต่นั้นถ้าเราเข้าใจเรื่องอสุภสัญญาเนี่ยท่านจะคลายไปเยอะเลย แต่เพราะเราไม่เข้าใจอสุภสัญญาก็เลยต้องสิ้นเปลืองเงินทองมหาศาล ในเรือนร่างของเราทั้งหมดเนี่ยที่ตรงไหนที่ใช้เงินมากที่สุดอะ ใบหน้าท่านเอ้ยปล้ำอยู่แล้วปล้ำอีกบางคนวาดแบบ พอมาเจอเพื่อนกูเพื่อนมองอะไรเนี่ยคิ้วหรือว่าอะไรเนี่ยกลับต้องไปหาช่างคลายออกอีกโอ้ยทำไมปัญญาแกมีไว้เพื่ออ่อนนะวะ ในท้องในไส้ท่านลองดูลองผ่าเข้าไปดิ พิสูจน์ก็ได้ ผ่าแล้วเปิดไอ้เวอะหวะเข้าไปดิ ดูกลิ่นมันเป็นยังไง ถ้าผ่าเองไม่ได้ก็ไปที่โรงพยาบาลไปที่เขา ผ่าศพอ่ะ โอ้ย ท่านเอ้ย ชีวิตนี้จริงๆมันไม่มีอะไรที่เอามาให้ตัวเองต้องเดือดร้อน ประการที่สามอาทีนวสัญญา กำหนดทุกโทษว่าเราจะต้องป่วยเราต้องเจ็บเราต้องลำบาก นี่นั่งตรงนี้ฉันเชื่อว่าไม่มีใครคิดหรอกว่าเวลาป่วยมันปวดอย่างไร เวลา ให้กินยาเป็นยังไง เวลาที่หายใจไม่ค่อยได้แล้วเขาใส่สายยางเข้าไปหายใจนี่มันเจ็บยังไง ในที่พูดนี้ไม่ได้พูดให้คนอื่นเขากลัวเขาเกรงหรอกแต่พูดว่าเคยทำแล้ว โอ้ยหมอผ่าตัดแล้วแกก็ใส่สายยางไป กันไว้ในปาก พูดก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ ฝืนก็มาเจ็บจะตาย เขาเรียกว่าหมอ มันเจ็บแล้วตอนนี้หายใจออกได้แล้วเอาออกเถอะ เขียนนะเขียนไม่เป็นตัวเท่าไหร่หรอก หมอบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกหายไปเลยอ่ะ ฉันนอนคอยเมื่อเราออกเมื่อเราออกเขารู้ พอเอาออกก็ตายหายใจด้วยตัวเองไม่ได้แล้วเขาก็เลยต้องใส่หลอดลงไป มันเจ็บยังไงท่าน ไม่ต้องคิดอยากไปเจ็บหรอกท่านเอ้ย รู้เสียเถอะว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมันเกิดขึ้นเรากำหนดทุกโทษความเจ็บความป่วยโดยเฉพาะเด็กวัยรุ่นเนี่ย ต้องคิดให้มากอย่าคิดว่าเราเนี่ยคือคนมีกำลังเท่าไหร่แล้วใช้กำลังเท่านั้นจะซนจะเล่นจะสนุก มีรถมอเตอร์ไซค์สักคันแล้วก็ซิ่งมันเลยไม่เกี่ยว ยมพบาลแกขาดคนตอนนี้ไป เขาไม่ได้คำนึงว่าขาขาดเป็นยังไงแขนขาดเป็นยังไง ไอ้แขนขาดขาขาดยังพอซ่อมพอเสริมแต่คอขาดเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ นั้นเราต้องดูเรื่องทุกข์เรื่องโทษในชีวิตของเราไม่ควรปล่อยให้ตัวเองเนี่ยถลำไปเกิดความทุกข์อย่าง เจตนาเนี่ยไม่จำเป็นอ่ะ เราต้องกำหนดตัวเองไว้บ่อยๆจะเดินก็ต้องกำหนดไว้นะ ยิ่งคนอายุมากขึ้นเนี่ย มันจะกลับไปเป็นเด็ก ล้มง่าย เดินต้องระวังนั่งต้องระวัง งั้นเราอย่าประมาทในการใช้ชีวิตว่าเราต้องมีเรื่องโรคภัยไข้เจ็บมาเป็นทุกข์โทษกับเราแน่นอน อย่าคิดว่าเป็นคนคิดอนาคตที่ไกลเกินไปไม่ไกลอะท่าน ถามว่าฉันเคยคิดไหมเนี่ย ว่าฉันจะมีโอกาสได้แก่เนี่ยไม่เคยคิดเลยอะ โชคดีตอนนี้ได้แก่อะ เดินไปไหน ก็พยายามที่จะไปคว้าคนอื่นที่ข้างๆไว้เกาะอะ นั้นเลย มาถึงวัยชาวเกาะ เกาะเขา ฉันนึกถึงหลวงพ่อเวลาเราเอาแขนแม่เกาะบางทีท่านบอกไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวก็หาว่าฉันแก่ มันเป็นธรรมชาติของร่างกาย ที่เราต้องคิดว่าเราเดินต่อไปจะเดินยากขึ้นลำบากมากขึ้นอะไรจะปรากฏกับเรามาก นั้นการเจ็บไข้ได้ป่วยนี่เป็นทุกโทษ ที่จะมีกับเราอย่างชนิดที่เรียกว่าเรานั้นคือผู้ที่ต้อง เข้าใจชีวิตนี้ว่า มีเรื่องป่วยไข้เนี่ยมาเป็นทุกโทษแก่เรา ประการที่ห้า ปหานสัญญา เราจะต้องฝึก เลิกละในสิ่งบางอย่างให้มันหายไปจากหัวใจ อย่าเก็บมาก เก็บเงินเก็บทองเนี่ยเป็นเศรษฐี แต่ถ้าเก็บอารมณ์ไว้เนี่ยมันเป็นเศษคน ฉะนั้นเราอย่าขยันในการเก็บในสิ่งที่ไม่ควรเก็บ จำในสิ่งไม่ควรจำอย่าพยายามเป็นคนที่พรุงพรังมากนัก ใช้ชีวิตแบบง่ายๆอย่างเด็กๆตอนนี้ถ้าจะ